สวัสดีครับ สวัสดีแฟนเพจไทญ้อทุกคนนะครับ สวัสดีครับวันนี้ก่อน
ครับ
มาวันนี้น้องกรได้รถใหม่แล้วบัดนี้เพื่อนสิขี่เมือเฮือนเพื่อนมาเบิ่งกันเด้อครับว่า
โอ้
ว่าเพื่อนสิขี่เมือเฮือนเพื่อน
ไปเลยครับ
เดี๋ยวอย่าเพิ่งใจเย็นๆให้รถเซาก่อน อ่าไปวันนี้ออกไป
ครับ
ขี่ข้างทางเด้อ
ครับ ครับ
เอา
เดี๋ยว
โอ้ย
จุงก่อน
กระเด็นที่เสียออกมาแต่แรกเอาขึ้นไป
จุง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 
บอกไอ้ไม้มาซ้อนดู
ครับครับเดี๋ยวเบิ่ง
ไอ้ไม้มาซ้อนรถ
เอาด้วย
บอกเร็ว
เอ้ยไม่ครับเอามามาทานครับ
<laughs> ไปไปไปเลยเมื่อเลยเมื่อเลยเมื่อเลยผู้ด่าไปมือใหม่
ครับ
มือใหม่จังมาเอาเพื่อน ขี่แข่งๆก่อน เออบ่มีคนอยู่ร้านเพื่อนบอกหัน ไปบัดนี้ไปเลยขี่มาทางนี้เด้อ
ครับ
เอาโอ้โอ้มาขี่มาฟังนี่ฟังนี่ก่อนก่อนมาฟังพี่ เอาเลี้ยวมาเลยแม่ รถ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 อย่าเพิ่งอย่าเพิ่ง
โอเค
อย่าเพิ่งเด้อ
ครับ
เดี๋ยวผู้บ่าวไอ้มามาเร็ว เลี้ยวมาพี่เลี้ยวมาพี่ มา
อะไร เมื่อเขา
พูดา ไปไปอย่าไปอันนั้นใส่เขาขี่ไปดีๆหูจักซ้ายหูจักขวาเด้อบัดนี้เด้อ
ครับ
ไป โอ้โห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 
เฮ
โอเค้
ย
เบิ่งรถนำเด้ออยู่หิมทาง
ครับ
โอเค
กันนะความก่อนก่อน
อ่า ฝั่งน้องกรขี่รถเบิ่งทางพุ่นอย่าไปเหลียวเบิ่งโฟกัสหลาย
กูความก่อนแล้วก่อน เฮ้ยบันบัน
คักเหรอ
ครับ
<laughs> อันนั้นแล้วจังเอาออกเด้อถุงฮะ
เฮ้ย ครับ
อ่า
เฮ้ยบันบันบัน
ไป
ครับ เนี่ยได้ไหม ได้ไหมเฮ้ยอะไรอะไร
อือหือดีใจไหมครับดีใจไหม
ไกล อย่างน้าไปดิ
ฮะ
พี่แอปเปิ้ลกับพ่อ
อะไรนะไอ้ตัง
ความคนเองทุกคน
อ๋อเบิ่งทางเด้อเบิ่งทางเบิ่งทาง
ที่จะ ครับ
เบิ่งทางดีๆเบิ่งทาง ระวังไปชนรถเพื่อนเด้อหาทางหน้าฮะชี้ออกไปเร็วเลี้ยวออกมาเลี้ยวออกมาเลี้ยวออกมาทางนี้เอาไป โอ้ไกลโพดแล้ว ไกลโพดแล้วเลี้ยวเข้ามา โอ้ยเบิ่งรถเนี่ยเลี้ยวเข้ามาพี่เลี้ยวมามานี่ เออ จะเลี้ยวออกไปไกลปานนั้นไม่เหย โอ้ยย่านบ่ได้ให้ขี่อยู่เด้อนี่
ครับ โอ้ ไปไปไป
เออก็มาซื้อมาม่าให้ขี่คันเก่า
เขียวว่ะ
อันนี้ไว้ซ้อม
ครับ โอ้ยบันบันทุกคน
ระวังโซนเด็กน้อยด้วยหาก่อน
ครับเฮ้ย
เด็กน้อยมันคือย้อนสอนทั้งแท้หน่อยน้อยนะ
เฮ้ย
เอาเลี้ยวแหละโอเคไปไปได้ไปได้ไปได้
นี่ครับ ดีใจไหมนะ
บ่ได้เพิ่นเพิ่นเขินเพิ่นเพิ่นเพิ่นเห็นคนอื่นเพิ่นอยากอวดเพิ่นอยากอวด
เฮ้ย
ขี่ตามมาเด้อขี่ตามมาเด้อ
โอ้ ครับ โอ้รุนแรงมาก
อย่าขี่เร็วอย่าขี่เร็ว ขี่ช้าๆโอ้น่ะ
ครับ
เออเหอ
แล้วก่อนแล้วก่อน
เออโอ้น่ะ
มีเสียง บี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 อะไรอะไรอะไร
บ้านใหม่
เอ๊ะ
โอเคโอเคเอาก่อน
คุณสู้ไอ้กรคุณ สู้ไอ้กรเอาคุณ
ขี่กันไป
ฮะ
มันน้อย
เรื่อยๆอัตตูตลอดด
อ่า อ่า
ี
อ๋อพระเอกพระเอก รอพระเอกนี่โอเค ขี่รอพระเอก
เฮ้ยมาได้
บ่ดับ บอกไม่จองเลยเด้อเอิ้นเอิ้นบอกไม่จองเลยเด้อรถใหม่ฮะเด้อ
ครับ
ไป
โอ้หันบอลไม่ได้ทุกคน หันว่า ดูมาดูมาเออเออเออ
มาเร็วมาเร็ว
ไป
แล่นกับแล่นหมากับแล่นนำ
มา
แม่จอกท้วงแน่แม่จอกท้วงแน่
นี่ครับ นี่ครับ พวกพวกความเป็นคนดีครับ
โอ้บ่ใจโอ้ยบ่ได้เบิ่งเพิ่นเขินเพิ่นเขิน
โกแหล
ก็ ผู้ขวัญผู้ขวัญแล้วก็ อยากลาลงก่อนเอง
มาน้อย
ป่าเริ่มเก่งแล้วไอ้กรโคตรเก่งเลยไอ้กร
ไป นี่คน
ป่าไอ้กรขี่จักรยานเก่งขนาดนี้
ครับครับครับ
ห้ามขี่ไปไกลเด้อขี่มาซื้อได้แค่มาม่าเด้อ
ครับ
ไป
เฮ้ยครับ
ไปวันนี้เมื่ออวดแม่ เมื่ออวดแม่นาง
ครับ
ว่าได้จักรยานใหม่เบื้องมานำได้
ครับ
ครับครับเออน่ะ
ไม่เขินว่ะ
เออเด้อ มันดีใจอ่ะ เออสุดยอดนะ
ใจครับ จะ คือคู่ขวัญเองคน สี่ล้านหนึ่ง
คน อ่าเออน่ะมันจะเว้าอย่างดอกเว้าผู้เดียวร้องเพลงร้องเพลงร้องเพลงให้ฟังเจ้าเพลงหน่อยนะ
มาบอก
ได้รถใหม่ก็กล้าร้องเลยแม่
อะไร
เออเบิ่งผู้สาวบ่ฮ้องใส่ผู้สาวทางหน้าบ่ ระวังรถระวังรถ มามา
ผู้สาวใหม่
ฮ้องใส่ผู้สาวมีเหรอผู้สาวอยู่นี่ฮะอันนี้สาวนะเพิ่นอยู่
ผู้สาวตัว มีแฟนนั่งครับ น้อง ครับครับ เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย
ผู้สาวครับเพิ่นว่าเอาเลี้ยวได้บ่เลี้ยวได้บ่ อ่ะเธอถือ ไว้ อืม
หัวตักมา
ป่าไอ้ก่อนตีโค้งโคตรเก่งเลยว่ะมามา
การมัน
ยังใช้เห็นระบบสี
ระบบตีนเอาเบรกฮะเอารถใหม่มาใส่ขี้ตมแน่นี่ฮะ เอารถใหม่มาใส่ขี้ตมคักขนาดเลย
เออ หายใจไว้ ใจไหม
มามา เดี๋ยว
โอ้เฮ้ยอย่า อืม หายใจไหมวะ เออ เพื่อนเอาเขามาถึงถึงบ้านทุกคน
ถึงบ้านแล้วครับ
นี่
ไปเบิ่งดูไปอวดดู อวดดู
เฮ้ยเล่ เล่ นี่
เอา
เล่หาหาร้องดิ
ฉลองสิ
เล่นไหม
ให้ไผ่ขึ้นนำเนี้ย
มาเพื่อนครับ
ห่าน ให้ขึ้นนำเจ้าคนเลยไหม
ไม่เป็นไรครับ
เอาเป็นอย่าง
มันหนักครับ
มันหนักไปไปไปเบิ่งไปเบิ่งไปให้เพื่อนเบิ่งดู
ไม่หนัง
โอ้โห
เดี๋ยวคุณคนไม่หนัง
จักรยานสีแดงเลย
เดี๋ยวเดี๋ยวแดงแดงผมกดเอง
อ่าสวย
ขนาดบอกเลขบ่ถูกได้นี่ฮะ
สวย นั่นคือไม่หนัง
ขนาดข้าเจ้าลุบได้นี่ฮะ
แกไม่หนังแกสูงไงเนี่ย
ขอบคุณเพื่อนเลยยัง
ขอบคุณแล้ว
โอ้ยเธอแรกว่าสิซื้อให้ไอ้ตังไอ้ตังขี่บ่ได้ซื้อ เพื่อนเราไปขอเอานี่ไอ้ตังไม่เหรอ
ครับ
อ่า
ออกดีกว่า
โอ้ยอย่าไปแก้มันอย่าไปแก้มัน
ให้มันใหม่ก่อนอย่าเพิ่งแกะให้คนฮู้จักว่ามันใหม่ถ้าแกะออกแล้วมันก็เก่าเลย
แกออก
คนก็บ่ฮู้จักแหละว่ามันใหม่เข้าใจเหรอ
มันสิขี้ร้าย
เออ
ขอบคุณครับว่าซั่น
โมเมนต์สิได้ล็อกไว้เหรอรถใหม่นี่เหรอ
อวยพรให้
ฮะ
อวยพรพร้อมเร็วขอบคุณครับขอให้ร่ำร่ำรวยรวยๆเด้อครับว่า
ก็ครับ อ๋อพอพอแล้ว พอพอพอแล้วพอตาพอ
ขอบคุณแล้วขอบคุณแล้ว
บอกไหมบอกไหมพ่อท่านได้ยินเนาะ
พูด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 น้องพูด
พ่อท่านได้ยิน
<laughs> โอ้ยอย่าใจอย่าใจฮ้อนเพิ่นบอกว่าอย่าใจฮ้อนเอาเอาจอดรถเลยแม่เอาจอดไว้กับเลิกคันนี้
โอ้ย
ฮะ จอดไว้กับเลิกคันนี้อย่าไปขี่ตัดหน้ารถใด
โอเคครับ
เออขี่ทางไผทางมันขี่ช้าๆเหลียวเบื้องซ้ายขวาน้ำ
ไม่หนังเนี่ยคือสีแดงแม่นี่คือกินแม่
เอาในกินนี่โอ้
หอย
ยมีหอยด้วย
หอย
นั่นก็คือเป็นหอยอร่อย
เอาปันแม่แม่คนละไม้เลยแม่
อ่ะ
โอ้สิได้กินละบัน
นี่ ไม่เคยกินได้ไหม
เออเอา
อ่ะกิน
เอาอันนั้นเจ้ากินอะไรได้หรือไหมนะ ห่านคือยื่นไม้กินแล้วให้ซะ
กินกินแขนงเด้อ
เอาสันมาส่งห้อนเฮือละเมือได้บาทนี่
ครับ
ครับ ตั้งใจท่องอย่างก็ได้ตั้งใจเรียน
ครับผม
เป็นเด็กดีเด้อ
ครับ
อย่าดื้อได้เพิ่นอุตส่าห์ซื้อให้นี่ ไปหาเบิดร้านนี่
เฮ้ยดีใจว่ะ
พูดอ่ะ ดีใจว่ะ
อ่ะ
เบิ่งว่าสิซื้อคันน้อยกว่านี้ผัดสองพันกัวเฮ้ย
เออ อันนี้ละเลยจ้ะ
เจ็ดพันเจ็ด
โอ้กันน้อยแห้งๆนะกัน
คันน้อยมันยี่ห้อหะนะ
โอ้
โอ้
ก็เลย เอานี่ละว่ามันขึ้นใหญ่กว่าก่อนนะว่าว่า
อันไหน
แต่ใครอยุมันกับสิใหญ่ขึ้นอยู่เนาะ
เฮ้ยแม่หลังแม่หลัง แม่หลังแม่บอกมาสี่โมงแล้วแม่ ไปไปเรียนเลย
ไปใส่
เรียน
ไปโรงเรียนเอาจักรยานนี่ไปโรงเรียนโอเค
ครับ
ไปโรงเรียนเลยบัดนี้โรงเรียนบ้านเฮานี่หรอพูดอ่ะ
ไป
ไปอวดเนาะไปอวดผู้สาวเนาะ
ครับ
เห็นผู้สาวนี่ยกมือใส่เบิดบ้านเฮ้ย เนี่ยเอาเพิ่นสิรถลงเพิ่นเหลียวไปเบิ่งผู้สาวเพิ่นบ่ได้เบิ่งทางเลยเมื่อกี้นี่ก็สิส้นหมาเฮ้ย
อืมเพิ่นขี่มาหัน
เออ
เออ
เพิ่นเขาเขาย้องเพิ่นป่ารถใหม่เพิ่นเลยสิส้นฮอดหมาเพิ่นเว้ย
<laughs>
เมื่อกันเด้อ
ครับ
ครับ โอเคมาส่งเรียบร้อยปลอดภัย
ไม้ไม้ด้วยไม้ไม้ด้วย
สวัสดี
ก็มาเอามาส่งสิครับ
ครับครับ
<laughs> งวดนี้บอกเลขให้มันถึกเด้อ
นี่ครับ
งวดนี้บอกเลขมันถึกเด้อเขาเจ้าลุบไปฮอดประเทศลาวก็ลุบ
ครับผม
<laughs> อย่าพึ่งอย่าพึ่งอย่าพึ่งกลับมาก่อนกลับมาขอบคุณครับก่อน
ครับ
โอเคขอบคุณคุณชยาภาชนนน้อยเนี่ยที่โอนเงินมาให้น้องกรหนึ่งพันห้าร้อยบาทซื้อรถ ก็ซื้อให้เรียบร้อยให้ขี่เรียบร้อยลองล่ะ ห้ามห้ามไปชนรถคนอื่นเด้อเพื่อจะเสียใจขนาดไหนถ้าเจ้าเป็นอย่างบ้านี่ เบิ่งทาง ให้ขี่ไปแค่ใกล้ๆถ้าขี่บ่ได้ก็ขี่รถคันนี้ละวะไม่หรออันนี้เอารถเพิ่น อ่าปล่อยคันนึงทางไหน อ๋อ วันนี้ได้คันใหม่แล้วสิจับเดี๋ยวคันเก่า บ่จับ <laughs> โอ้ยแม่นมากขนาดสีแดงฮะเนาะ เอาซะโอเคสำหรับคลิปนี้ไปแล้วสวัสดีครับ ครับบ๊ายบายส่งจูบ ยิ้มด้วย ยิ้มหล่อๆหล่อๆทำหน้าตาหล่อๆดูหล่อๆใส่สาวไม้ดู I love you mini heart mini heart บีแบบนี้แบบนี้ เออเอาเอ็ดหน้าตาหล่อๆแบบใส่สาวไม้ดูนี่เออ เอาซ้อมซ้อมขี่เก่งๆแล้วไปฮับสาวไม้ไปเล่นเด้อ โอเคเยี่ยม <laughs> ไปวันนี้อย่าเพิ่งเอาแก้ออกได้มันสิบ่ไหม้ได้ โมเมนต์สิได้เอาขันห้ามาเซินขึ้นเนื้อหรอ ฮะ บ่ได้จังเลยกับมาเซินเพิ่นหรอวะ <laughs> รถใหม่เหรอเนาะเออไปแล้วดิ